กดดิ
กดดิ
กด
ลีลี
ยังนี่
ลี
พี่จินเป็น
เฮ้ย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 
พี่จินเห็น
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
report จริงเหรอ
เดี๋ยว
ไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยวไอ้เกอร์มึงอยู่บนศพเลยสัตว์
เหรอ
พี่เกอร์ไปซ่อมไฟกับผมแล้วพี่กิฟต์วิ่งผ่านไปเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยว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 นะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรพี่เบน
เดี๋ยวนะไอ้เกอร์มึงอยู่ตรงศพเลยนะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่ให้ผม
ไอเกอร์กับสีดำบริสุทธิ์ผุดพอง
ผมไม่รู้แต่ผมยังไม่ได้เป็นตั้งนานเลย
ไอ้
ไอเกอร์กับสีดำเป็นคนดี
แต่ยังไงก็พี่กิฟต์เมื่อกี้พี่กิฟต์วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ผ่านไป
หนูเดินไปทางขวาจะเป็นหนูได้ยังไง
ไปนัว
ไปก่อนเลยกิฟต์ซิล่า
ใส่นัว
เฮ้ยมั่วหนูไปยืนทางขวาต้องนาน
โอ้โหบลบลบ
จีนี่จีนี่เสียงเขินอีกแล้วเหรอจีนี่เสียงเขินหนูว่าจีนี่
ไปนัวไปนัว
พี่จินเห็นสีน้ำเงินป่ะเมื่อกี้
เห็นนัว
เอาจริงเหรอ
ใช่เหรอวะ
จริงจริงจริง
เฮ้ยหนูอยู่ทางขวาทำไมหนูเป็นหนูได้อะ จินนี่
กูงงคือสองคนนั้นเดินผ่านศพไป
โอ้ฟ้า
เออฉันเจอศพอยู่หน้าทางเข้า
ไม่พี่เซย่าพี่เบนพี่เค้กอีกใคร
โอ้โหมึงไม่หลายคนจังอะแล้วทำไมไม่ใช่มึงวะ
<laughs>
ทำไมไม่ใช่มึงวะ
ก็ตอนแรกผมเดินไปซ้ายแล้วผมเดินกลับมาดูชีพจรแล้วพี่จินก็ตาย
พี่จินตายที่ไหนอ่ะ
ไม่โอ้โหเมื่อกี้อยู่กลางโคตรเยอะเลยเออศพอยู่ไหนอะ
ใช่แต่ผมอยู่ไกลมาก
เลยคนไหนแฟนโก้เหรอ
วองโกเล่ครับ
ศพอยู่ไหนนะ
ก็คือพี่จีนเดินออกไปพร้อมพี่เซย่าพี่เบนซ์แล้วก็ใครสักคนผมจำไม่ได้
อ้าวแล้วอย่างผมไปซ้ายล่างมา
ก็ผมไปซ้ายล่างแล้วผมวิ่งกลับมาไม่เจอใครแล้วผมก็
อ้าวไม่เจอใครแล้วมึงรู้ได้ไงว่าจีนออกไปกับใคร
ก็ผมเห็นก่อนที่ไฟจะดับไง
อ้าวแล้วเมื่อกี้ผมไม่เจอใคร
ก็ผมเห็นก่อนที่ไฟจะดับแล้วผมวิ่งกลับมาแล้วผมก็ดูรอบๆห้องมันไม่เจอใคร
เมื่อกี้ผมเจอศพผมเห็น
แต่เมื่อกี้ผมเอาพี่กิฟซิล่าออกนะพี่สงสัยผมเหรอ
เรารู้ได้ไงว่ากิฟซิล่าเป็นนะทั้งที่มึงก็อยู่ตรงศพ ไอเกอร์ด้วย
พี่เกอร์เขาอยู่ในห้องไฟแล้วศพมันเพิ่งล้มตอนที่กิฟซิล่าเขาวิ่งผ่าน
อ๋อมุมมอง
ยังไงเนี่ยพี่เบส
มุมมองเราไกลอยู่นะ
เดี๋ยว
มุมมองเราไกลมุมมองเราไกลทุกช็อตเลยว่ะสุดยอดเลยว่ะ
ผมยังงงทำไมพี่เพนเห็นผมแล้วผมไม่เห็นพี่เบน
อะไรนะ
พี่
พี่เดินเข้าไปแล้วพี่เห็นศพอยู่ตรงมึงเลยอ่ะไอเกอร์
พี่เบนเมื่อกี้ไฟมันติดแล้วนะ
อะไร
ไฟกับ
เออ ไม่หมายถึงก่อนหน้าหมายก็นั่นแหละแล้วทำไมมึงเห็นทุกช็อตเลยอ่ะมึงเล่าได้ทุกช็อตเลยอ่ะทั้งที่ไอเกอร์กับจินไม่รู้เรื่อง
เดินออกมาแล้วผมเจอเลยถามพี่เกอร์กับพี่จินตายแล้วด้วยไอ้เหี้ย ถามพี่เกอร์ก็ได้
สีดำเราเปิดไปในตอนนั้น
หาลิงก์ใน YouTube ไม่เจอเหรอ คลิปไหนวะต้องย้อนไปเก่าหน่อยป่ะ3ลิงก์อะ หรือว่ากูไม่เคยลงวะ ไม่ คนเยอะ แข่งกับใครบ้างเหรอ แข่งกับใครบ้างคืออะไร
ศพอยู่ตรง
เมื่อที่เป็นคิวเท่ากับนักสืบไปหมด
ผมจับมือกับเซย่าอยู่ครับ
ศพน่าจะเพิ่งตายเมื่อกี้เลยเพราะแบบเลือดยังแบบเย็นๆอยู่เอ้ยเลือดยังอุ่นๆอยู่
สีส้มอยู่ไหน
สีส้ม ก่อนหนู พูดไงดีวะ หนูเจอกับเขาล่าสุดตอนอยู่ห้องล่างขวา แล้วหนูก็ไปที่คอมมู แล้วก็ อะไรวะ แล้วก็ไปทางขวาไปห้องแอดมิน
ก็
เอ้ยไม่ใช่ห้องแอดมินห้องชีพจร เกาะเกาะกันไปอ่ะ ตอนนั้นเจอสีเขียวเจอ สีเหลือง แล้วก็สีน้ำตาลมั้ง จำสีไม่ได้แต่ที่จำได้แม่นๆจะมีสีเขียวกับสีเหลือง
แต่ศพมันเพิ่งตายไหมเหรอ
ยังไม่ได้ไปขวาบนเลยอะ เห็นแค่รู้แค่ว่าไปขวาบนอะ
อยู่ซ้ายล่างอ่ะ อืม
แล้วก็พอออกจากห้องแอดมินมาก็ออกไปทางซ้าย
ไอเกอร์มึง
ฆ่า report เอง
ตาม
อยู่ห้อง
หรือเปล่า
ที่เบนไป
กล้องไม่เหรอมึงพูดอะไรดิ
ใช่ผมอยู่ฮ่องกงแต่ผมดูแค่แอดมินครับ ไม่มันจะมีจังหวะหนึ่งที่คอมอยู่ห้องไอ้นั่นนะมันดูกล้องไม่ได้อะ
ไอคอมมูเสียปะ
เดี๋ยวนะ
ใช่
ผมไปซ่อม
เพราะว่านี่ไปอยู่ไปหลังจากไปขวาล่างมาใช่ปะก็มาดูห้องแอดมินแล้วก็รู้ว่าคอมเสียก็เลยไป
ก็ไปซ่อมทุกคน ยกเว้นไอเกอร์วะ
ใช่
ใช่ผมอยู่ฮ่องกงตลอดไม่ได้ไปไหนเลย
แล้วก็วิ่งวิ่งตามไปอ่ะ
อะไรวะ
พอออกจากตรงนั้นมาก็จำได้ว่าทุกคนไปที่ห้องชีพจรกันหมด
ได้สีขาวมึงรู้ได้ไงว่าศพมันสดๆอยู่ มึงอยู่ที่ไปจอนเหรอ
ผมสงสัยสีขาวอะ
ต้องโหวตแล้วเนี่ย
ผม
อาจจะโหวตผิดก็ได้นะกูบอกให้ โหวตใครกันอ่ะกูไม่ได้โหวต
ใช่กัน
หนูโหวตสีขาวไปอ่ะ
ไม่มีใครเชื่อผมเลย
อ้าว ไอ้เหี้ยถ้ากูชนะได้นี่เหี้ยสัสๆเลยนะโคตร epic กูบอกเลยกูโทรเกมตั้งแต่ค่ายสีดำไปแล้วจริงๆต้องเก็บสีดำไว้ ใครแก้ไปวะ
ศพอยู่ไหน
เตีย
ไม่ใช่ผม
ล่าสุดเตียอยู่กับสีเขียวนะ
เดี๋ยวไอ้เกอร์มึงอยู่ไหนอยู่กับใคร
อยู่ตอนแรกอยู่ชีพจรแล้วมาอยู่แอดมิน
เห็นใครไหม
ว่า จะหาศพ
ฮะไอ้เกอร์อยู่แอดมินด้วยเหรอ
เห็นสิ
น้องเค้กเห็นปะ
ใช่
หนูอยู่ห้องชีพจรอะไม่ได้ไปแอดมินเลยอะ
ไม่ตอนแรกผมมาจาก
ไม่เกอร์ก็เซย่า
เดี๋ยวอย่างนี้อย่างนี้
ไม่ไม่ไม่
ตอนแรกอะ
ไม่คือล่าสุดอะพี่เจออยู่พี่อยู่ตรงกลางไว้แล้วพี่เจอเซย่ากับสีเขียวเดินไปด้วยกัน
เออเดี๋ยวผมขอพูด timing ของผมก่อนคือตอนแรก ตามเมื่อกี้เสร็จใช่ไหมแล้วผมก็วิ่งไปข้างบนทำ quest ข้างบนเสร็จขวาบนอะแล้วก็ลงมาจาก มันก็มาขวาล่าง
แต่เกมเนี้ยไม่เห็นมึงเลยนะเกอร์
แล้วก็มาแอดมิน ใช่ผมไปอยู่ขวาบนไงแล้วผมก็มาขวาล่างแล้วก็มาห้องแอดมิน ก็ไปดูชีพจร พอดูชีพจรปุ๊บสีเขียวตาย ตอนไฟดับ
ผมสงสัยพี่เบนอะแบบว่าเล่นดีๆแบบนี้อะไม่มีใครหรอก
อ๋อ โอ้โหดี
อันเนี้ย
น้องเค้กบอกดิ
อันนี้แบบว่า
น้องเค้กบอกดิ
เดี๋ยว
หนูเจอพี่เบนในห้องชีพจรอะตอนไฟดับอะ
เออ
เออแล้วมาจากมาจากไหนเห็นไหม
เออ
ไม่เห็นตอนนั้นไฟดับ
ไฟดับจะเห็นยังไงอะเซย่า
เออผมซ่อมไฟอ่ะไอ้สีเขียวมาเดินกับผมจริงๆ
เซ ยังไง เอออ่าใช่ใช่
แล้วไฟดับ แล้วไฟดับนะผมไปซ่อมไฟแล้วผมมาเห็นมันไม่ตามผมมา แล้ว
อ๋อ
ผมกลับไปหาแล้วผมเจอศพมัน
พี่เกอร์บอกว่าพี่เกอร์ไปห้องชีพจรอยู่รอบหนึ่งใช่ปะ
อะ
ปะได้ไปไหม
เหลือแค่สี่คนแบบเนี้ยมี ไม่มีใครเล่นเนียนๆแบบเนี้ยมีพี่เบนซ์คนเดียวอะ
เหรอถ้า report เองเลยนะ
ผมสงสัยพี่เบนซ์อะ
step เซย่าเลย
ไม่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 
เซย่าอยู่แล้วศพเนี้ย 1,000,000%
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เกิดไม่ชัวร์อย่าโหวต
เซย่าอยู่กับสีเขียวไอ้เหี้ยขอร้องแหละ
คือ
อ้าวไม่มีใครโหวตอีกโอเค
เอา
ไม่ใช่
เหี้ยคุยจะหมดอะ
แม่งเอ้ย
เออโหวตผมทำไม
บอกแล้ว
สงสารพี่เบนซ์